เอาแล้วกูอยู่ในไหนวะเนี่ย กูจะอัดคลิปเกมไฮเปอร์หน่อยแม่ง ไอ้คนนี้ผมหายไปกับเกมไฮเปอร์มาโคตรนานเลยครับ ลงแต่คลิปหน้าตลอดและนี่ผมกลับมาอีกแล้วครับ กับเกมไฮเปอร์ไงผมนะครับว้าวมาถึงสักทีเกมไฮเปอร์เนี่ยรอตั้งนานแม่งรอตั้งนานไม่รู้กี่เดือนยังไม่ได้อัปเดตเลย โอ้แม่ง ไหนดูดิมี map คนไทยหรือไม่หรือเปล่า เฮ้ย วัดได้ถ้าใจถึง รหัส122จัดไปไอ้น้อง เยโดเช็ดเคว่ะ password แปลว่ารหัสสินะ เอ้ย กูมาอยู่ในแบบนี้ทีนะ ไป UI ก่อน บอก UX ก่อนว่ากูกดติดตามมันแล้ว เรากดติดตามมันแล้ว เหี้ย ไม่นึงกูขอปิดไอ้นี่ก่อน เอาเลย อัดคลิปอยู่เหมือนกัน คลิปอยู่เหมือนกัน ผมก็อัดคลิปอยู่เหมือนกันนะครับโว้ย เข้ามา ไม่นึง ขอพิมพ์ตัว R ตัวนี้ก่อน พิมพ์ไปสองตัวเลย ไง ครับผม มันเทพ มหากาพย์ กาบตามต้นยยักษ์สระอัน แล้วก็ตามด้วยไอ้เจ็บแหม กูจะพิมพ์ในเป็นภาษาแล้วก็เอานี่จากแล้วก็ส่งไปเลย ไงครับผมเทพมหากาพย์ ตามนี้แหละนี่สระอันด้วยก็พอแล้ว สระอะไรวะสระอันพัดพี่มึงนี่ใครเนี่ยตายเนี่ย นั่นไงเหี้ยมันนั่นไอพีกันแล้วนุ นั่นในรถถังก็มี เอาบ่าวอามใครวะไม่จัก และคนนี้มันตายไปแล้วจริงเหรอวะเนี่ยคนนี้คือเพื่อนกูอย่างแน่นอนเลยเอ้ยไอ้เพื่อนนี่มันตายแล้ววะ มัน RIP ไปแล้วมันเรียบไปแล้วว่าแต่พีเราไม่เคยเจอมันเลย เราไม่เคยเจอบ่าวอาม เจอบ่าวอาม บ่าวอามคือใครแล้ววะ ตอกสุด เราไม่เคยเจอบ่าวอามตอกสุด ตอก บัตรใช้ของเกียร์513ยิดดู ส้มตำโจตอนกลางคืน กดการนั่งกินส้มตำตอนโจโจสุสานใครตายมาบ่าวอามตาย บ่าวอามมาตอกกับผู้หญิงแล้วมาบนผู้หญิงตบตายแล้วไอ้เหี้ย เหมือนที่ สไปเกอร์แมนตบ ไอ้อะไรวะ ไอ้คนใส่หมวกสีดำมาซิกวิเท่าเลยนะไอ้ภาค28อะมันตบทีมันตายเลยเหมือนกัน ตบเลยโป้มแล้วเหมือนไอ้ตัวเลยว่ามันภาคที่54อะไอ้คาเมรามาที่เรา POV อยู่ แบบรูปหน้าแล้วก็โต้มตบแม่ง ลานจอดรถเออคืออบกวางถูกไหม สำหรับคนที่ คนผีห้ามจอด คนผีห้ามจอดละ มัน คุณพูดเลย กี่นาทีผ่านมา